สวัสดีครับกับผมนายเต้ย Feeling Rock เองนะครับ ถ้าใครได้ดู channel Feeling Rock อยู่ก็จะรู้จักนะครับนะ <laughs> ก็นะครับวันนี้ทำอาชีพทำไมนะครับผมวันนี้คลิปแบบเปิดแบบเห็นหน้าเห็นตาแบบเห็นกันเต็มตัวไปเลยนะว่ามันหน้าตายังไงวะ Feeling Rock คนนี้ไม่เคยเห็นได้สักทีนะฮะก็ผมไม่ได้คนที่ปิดหน้าตาอะไรนะฮะผมถึงหน้าตาผมจะไม่หล่อนะแต่ผมใหญ่นะ <laughs> ล้อเล่นนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เป็นวันปีใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาขออวยพร ทุกคนนะผมที่ดู channel Feeling Rock อยู่ทุกวันนี้แล้วก็ยังดูอยู่ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆนะครับผมเนื่องในวันปีใหม่แล้วนะก็เนี่ยที่เป็นเก่าๆมันไม่ดีก็ทิ้งมันไปแล้วมาเริ่มต้นใหม่ในวันปีใหม่นี้ไปพร้อมๆกันนะครับก็วันนี้เป็นวันปีใหม่ผมก็ไม่ได้ออกไปไหนนะฮะก็ยังอยู่บ้านเหมือนเดิมเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนไม่มีใครไปอะไรยังไงก็ นะฮะตามนั้นและเมื่อวานนี้ผมได้เขียนโพสต์ใน Facebook ไปว่าเฮ้ยปีใหม่นี้มีใครอยากจะถามอะไรผมไหมถ้าอยากถามมาเลยใน Facebook เดี๋ยวผมจะตอบให้และเมื่อวานก็มีคำถามมา ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคนะฮะมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่าน คำถามพวกนั้นกันนะฮะว่าน้องๆเขาถามอะไรกันมาบ้างเกี่ยวกับตัวผมเองนะฮะ Feeling Rock เรื่องวันนี้เป็นครั้งแรกนะผมที่ ผมต้องอ่านสคริปต์ปกติผมทำอะไรผมไม่ค่อยอ่านสคริปต์นะขี้เกียจจด <laughs> มั่วๆเอานะฮะอ่ะเดี๋ยวผมอ่านสคริปต์ของน้อง อะไรไม่รู้อะแต่ผมอ่านมาเดี๋ยวไปดูได้ใน Facebook ผมนะฮะเขาถามมาว่าเมื่อไหร่พี่จะอัดคลิป DayZ พี่ผมอยากดูนะฮะถามว่าถ้าแบบเมื่อไหร่ผมก็น่าจะประมาณหลังปีใหม่นี่แหละฮะเพราะว่าตอนนี้เกมอาม่า3นี่ผมค่อนข้างที่จะติดงอมแงมเลยนะฮะกับอาม่า3 <laughs> เดี๋ยวก็ไว้ JC ไว้ก็หลังปีใหม่แต่ cast แข่ง cast ให้ cast แน่นอนฮะ cast แน่นอนนะฮะพี่เต้ยทำไมพี่หล่อจัง บ้าชมอย่างนี้เขินตาย <laughs> นะพี่เต้ยมีแฟนยังครับถ้ามีขอดูรูปหน่อยจีอยากเห็นก็บอกเลยตรงนี้นะฮะยังไม่มีครับผมมีก็แต่แบบแอบชอบเขาเนี่ยฮะแอบชอบเขาแต่เขาคง ไม่ชอบเราหรอกนะฮะก็แอบชอบมองอย่างมีความสุขอยู่ที่เรียนก็มองอย่างเดียวก็ถือว่าสบายใจแล้วนะฮะ <laughs> เอาคำถามต่อไปฮะพี่มีผัวยังครับ แหมพูดจะกูเสียวดาบเลย พี่อะไรอ่ะผมอยากรู้ว่าคุณเล่นอาม่า3เซิร์ฟไหนครับพอดีผมเพิ่งซื้อมาครับอยากเล่นมั่ง เซิร์ฟถ้าถามผมเล่นอาม่า3เซิร์ฟไหนนะเป็นเซิร์ฟออติสไลท์นะครับผมของประเทศไทยเองถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะฮะมันต้องไปเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะผมเพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยววันนี้ผม เอาลิงก์กลุ่มแปะไว้ให้ใต้ล่าง description แล้วกันนะเข้าไปแล้วก็ไปถามเอาเองแล้วกันนะฮะนี่โปรโมทให้เลยเนี่ยแอดบอกต้องบอกว่าแอดต้องเนี่ยผมอุตส่าห์โปรโมทเซิร์ฟให้เนี่ยเอามาเลยเอามาเลยครับโปรโมท 60M นะ 60M ล้อเล่นนะผม ผมอยากรู้ว่าไม่ใช่นี่คำถามเก่า อยากดู DayZ ครับผมครับผมได้ฮะเดี๋ยวหลังปีใหม่ได้ดูแน่นอนนะฮะ DayZ อะไรเนี่ยอาม่าสามเป็นตำรวจครับอยากเห็นพี่อาม่าสามเป็นตำรวจใช่ไหม ให้เป็นตำรวจได้ครับแต่ต้องเป็นตำรวจในฉบับของผมนะถ้าเป็นตำรวจถูกกฎหมายจริงผมไม่เอาขอเป็นตำรวจฉบับของผมอันนี้ได้ดูแน่นอนนะตำรวจในฉบับของผมนะครับ พี่เต้ยบอกว่าวันปีใหม่จะเอาบัตรทรูมันนี่มาแจกใช่ไหมครับ กูบอกตอนไหน <laughs> ยังไม่ได้บอกเลยนะฮะมีแต่แจกเกมแล้วใครวันที่31นะฮะผมช่วงเวลา2 ทุ่มผมจะมีการจัดรายการในการีน่านะฮะผมกับนิตาคอและพร้อมที่จะแจกเกมก็5เกมนั่นแหละนะครับผมไม่เยอะเท่าไหร่หรอกมีเกม พวก BioShock อะไรพวกเนี้ยนะฮะประมาณนี้ Counter Strike Go อยากได้ก็มาร่วมกันนะฮะติดตามผมได้เลยนะผมใน Facebook ใต้ description นะครับ add ผมมาได้เลยมา follow ก็ได้นะผมเป็น Facebook ของผมเองก็ add มาก็คอยดูแล้วกันว่าผมจะโพสต์กิจกรรมเริ่มตอนไหนนะฮะก็ตามลิงก์นั้นมาเพราะฉะนั้น add เฟซผมไปก่อนนะถึงจะเห็นนะฮะใต้ description ได้เขียนไว้ข้างล่างนะครับผม คำถามต่อไปนะฮะ อะไรเนี่ย พี่เต้ยจะแจกเกม Far Cry 3กับเมลจุดๆกูยังไม่ได้บอกว่าจะแจก Far Cry <laughs> นะฮะ พี่มีแฟนยังครับและชอบใครอยู่ครับตอนนี้คำถามเดิมนะครับผมไม่มีครับและชอบใครอยู่ไหมถามมีนะชอบอยู่นะฮะเขามีชื่อว่าน้องจอจาน <laughs> ไม่อยากพูดชื่อเขาเขินมาก นะเอาปล่อยเขาไปนี่ผู้หญิงเขินนะฮะเขาเป็นผู้หญิงที่น่ารักเนาะ มองแล้วรู้สึกมีความสุขอ่ะเป็นผู้หญิงที่มองแล้วอ่ะโลกนี้เวลาเยอะยิ้มทีโลกนี้จะสีชมพูเลยนะฮะก็ <laughs> พอละเขินคำถามต่อไปฮะผมอยากถามว่าพี่จะเลิก cast เกมหรือเปล่าจะเลิก cast ตอนอายุเท่าไหร่ ถ้าถามพี่จะเลิก cast เกมหรือเปล่าพี่ไม่ขอพูดได้ไหมเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้พี่จะเลิก cast เกมหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่น้องถามมามันคือ อนาคตซึ่งอนาคตเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอมัน ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับพี่ไม่อยากพูดเลยว่าเฮ้ยผมไม่มีวันเลิก cast เกมหรอกครับแล้วถ้าสักวันหนึ่งผมเลิก cast ขึ้นมาล่ะอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมก็เกิดเป็นคนผิดคำพูดไปอีกเพราะฉะนั้นนะผมก็จะไม่ขอบอกแล้วกันว่าจะเลิกหรือไม่เลิกเพราะว่าอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนแต่ผมก็จะพยายามทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดพยายาม cast ไปเรื่อยๆ cast จนแบบ ไม่มีเวลา cast จริงๆอ่ะถึงจะอันนี้กันไปเองนะแต่ปัจจุบันนี้ผมมีเวลาอยู่ยังมีเวลาว่างยังมีโอกาสได้ทำยังมีโอกาสได้เล่นก็ขอทำไปเรื่อยๆนะขอให้ทุกคนก็ดูผมไปเรื่อยแล้วเหมือนกันนะฮะส่วนผมจะเลิก cast หรือไม่อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะไม่สามารถตอบได้จริงเพราะผมก็ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตที่ไม่สามารถตอบได้นะฮะโอเคจบนะฮะ คำถามต่อไปครับ ใครเป็นไอดอลในดวงใจของพี่ในการ cast เกมครับถ้าถามไอดอลในดวงใจในการ cast เกมนะฮะต้องยกให้เขาคนนี้ครับผมคือเบลิเฟอร์นะครับผมมีคนนี้ผมชอบมากนะในการ cast เกมย้ำว่าในการ cast เกมนะฮะหลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบเขาอาจจะเป็นเรื่องดราม่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาแต่สำหรับผมนะแยกเรื่องผลงานกับ ต่างๆออกกันไปผมดูแค่ผลงานเพราะว่าคุณพี่เบนี่เขาจะเป็นคนที่ cast เกมถือว่าดีมากนะฮะเรื่องภาษาอังกฤษนี่คือแบบเป๊ะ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 สามารถแปลเนื้อหาให้มาเราคนดูเนี่ยเข้าใจต่างๆได้นะฮะซึ่งผมเองนั้นยังทำไม่ได้เลยและแกเป็นคนที่ cast เกมที่ถือว่ารับผิดชอบต่อคนดูมากรับผิดชอบต่อคนดูยังไงเนี่ยก็เกมมาเกมเนี่ย นัก caster หลายคนนะฮะอาจจะ cast ไม่จบ cast แล้วก็ทิ้งๆกว้างๆ cast ไม่ค่อยจบทำให้คนดูแบบค้างคาอยากดูทำไมไม่ cast ต่อแต่พี่เบลิเฟอร์นี่แก cast แล้วคือแก cast จบไง cast แล้วแบบทำให้คนดูรู้สึกเฮ้ยฉันดูตั้งแต่แกตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายอ่ะคือแบบมันจบแล้วฉันรู้เรื่องฉันเข้าใจฉันรู้สึกมีความสุขมากคือนัก caster ในไทยเนี่ยหายากนะที่จะ cast จบเป็นแบบทุก part ต้องเรียกว่าเกือบทุกเกมนะฮะผมอันไหนที่แกบอกว่าเป็นโปรเจกต์นี่ส่วนใหญ่แล้วจะ cast จบกันหมดทั้งนั้นนะฮะที่เบนก็ถือว่ายอมรับในเรื่องการรับผิดชอบต่อคนดูมากนะฮะ ชอบคนนี้เพราะว่าแกเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนี่แหละฮะ แล้วก็อะไร นี่คำถามในข้อความบอกว่า พี่บีตั้งเป้าหมายยอด subscriber ไว้เท่าไหร่ ถ้าถามเป้าหมายยอด subscriber นี่พี่เขาบอกว่าพี่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรเลยเนี่ย ไม่ขอตั้งเป้าหมายว่าจะเฮ้ยมึงต้องได้กี่แสนผมไม่ขอตั้งเป้าหมายกี่หมื่นผมไม่เคยขอตั้งเป้าหมายนะแต่ขอให้มันเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วกัน สุดเท่าไหนก็ แล้วแต่เลย <laughs> เนี่ยขอมันเพิ่มไปเรื่อยแบบไม่มีวันที่สิ้นสุดแล้วกันนะฮะขอเพิ่มไปเรื่อยที่แบบไม่มีวันที่สิ้นสุดเลยแล้วกันเพิ่มไปเรื่อยผมไม่ขอตั้งเป้าหมายไว้ที่เท่าไหนอยากจะเพิ่มให้มันเพิ่มไปขึ้นไปเรื่อยๆนะใครอยากดูก็กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะขอเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะก็คงหมดคำถามแล้วนี้คำถามก็มีแค่นี้นะผมสำหรับวันนี้ก็ มีความสุขกันมากๆนะครับในช่วงปีใหม่ก็ไปเที่ยวไหนก็ระมัดระวังกันด้วยนะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกครั้งที่คุณประมาท นะครับ ก็สำหรับครั้งนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะเนาะก็คงจะจบละ ก็ขอให้ติดตาม Feeling Rock กันไปนานๆนะผมสำหรับเกมอาม่าทรงอาม่า3ก็ จะทยอยอัดขึ้นเรื่อยๆ DC War C เดี๋ยวจัดให้นะฮะอัดแน่นอนนะครับผม แล้วก็วันที่31อย่าลืมนะครับผม2ทุ่มมีแจกเกมที่การีน่านะครับผมก็อย่าลืม add เฟซตามไปแล้วกันนะฮะไปติดตามมาได้เดี๋ยวคอยดูลิงก์นะว่าจะแจกยังไงโอเคนะฮะ โอเคสำหรับครั้งนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขอบคุณจากใจจริงเลยที่ปัจจุบันปีนี้ก่อนข้ามปีใหม่ผมมียอด subscriber ถึงหลัก 30,000 แล้วสำหรับผมถ้าสำหรับไปเทียบกับใครคนนู้นคนนี้ caster หลายอื่นผมถือว่าผมไม่ใครหลายคนถือว่ามันน้อยนะแต่สำหรับผมคนเดียวนั้นผมถือว่าเยอะมากนะสำหรับ 30,000 subscriber ตรงนี้ที่ติดตามกันมาอาจจะดูบ้างไม่ดูบ้างกด subscribe แม่งทิ้งๆกว้างๆ <laughs> เพราะกูดูคลิปนี้กูชอบอะไรก็ว่ากันไปนะก็ขอบคุณทุกคนที่มากดและก็ติดตามและคอยดูตลอดขอบคุณทุกคนมากนะไม่รู้จะขอบคุณยังไงจริงๆก็วันที่31นี่แหละผมจะเป็นวันคืนกำไรนะผม เงินจาก partner ที่ผมได้มาที่พวกคุณมาดูผมได้แหละผมจะเอา partner เนี้ยไปซื้อเกมแล้วมาแจกพวกคุณนะฮะเป็นการคืนกำไรสู่ ประชาชนคนดู <laughs> นะฮะผมก็จะเอา เงินตรงนี้แหละฮะไปซื้อเกมมาแจกให้พวกคุณใครโชคดีมาร่วมกิจกรรมก็จะได้ไปนะฮะ ก็คือกำไรให้คนดูนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ ในคลิปปีหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่ก็จะได้เจอกันในคลิป cast เกมแน่นอนนะฮะโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากครับที่มาดู Feeling Rock สวัสดีครับขอบคุณครับ บานแจ้